สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักศึกษาที่รักทุกท่าน ดิฉัน ดรหนึ่งฤทัย อินทเสียน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีราชา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ติดตามข่าวสารของวิทยาลัยมาโดยตลอด โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ทุกฝ่ายจะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ ที่ผ่านมาได้มีผู้ปกครองและนักศึกษาหลายท่านมีความสงสัยและมีความกังวล จึงขอใช้เวลานี้เพื่ออธิบายให้ทุกท่านได้ลดความกังวลลงไปได้บ้าง วิทยาลัยจะมีวิธีการดำเนินงานสองแนวทางคือ แนวทางที่หนึ่ง ในกรณีสถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงมีอยู่ และรัฐบาลอนุญาตให้สถานศึกษาสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิทยาลัยได้ และแนวทางที่สอง ในกรณีที่สถานการณ์การแพร่ระบาดทวีความรุนแรงมากขึ้น หรือรัฐบาลไม่อนุญาตให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ การดำเนินกิจกรรมตามแนวทางที่หนึ่ง กรณีสถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงอยู่และรัฐบาลอนุญาตให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ วิทยาลัยได้มีวิธีการดำเนินงานดังนี้ มาตรการงานอาคารสถานที่และงานบริหารความเสี่ยง หนึ่ง จำกัดจำนวนนักศึกษาในห้องเรียนตามนโยบายและไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อห้องเรียน สอง จัดให้มีจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิและประเมินความเสี่ยงของครู บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา หากเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส อนุญาตให้นักศึกษากลับบ้านได้ทันที สาม ให้ครูบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา ผู้รับผิดชอบโดยตรง และผู้ใช้บริการ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดของพื้นที่ ทางเดินเข้าออกอาคาร ห้องน้ำ ให้ผู้รับผิดชอบใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วม พื้นที่ภายในอาคาร พื้นผิวสัมผัส ในสถานที่ทำงาน ห้องเรียน เช่น ลูกบิด ประตู ราวบันไดต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ สี่ ให้ครู บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือ อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที ตามวิธีการล้างมือที่ถูกต้อง และจัดให้มีแอลกอฮอล์ล้างมือประจำจุดต่างๆ ไว้บริการผู้ที่มาติดต่อ เช่น จุดที่มีการเข้าออกของอาคารเรียน ห้า ให้ครูบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา สวมใส่หน้ากากอนามัย เมื่ออยู่ในสถานที่ที่มีคนอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ผู้ที่มีอาการไอจามต้องใช้หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค โดยเฉพาะในห้องเรียน หากไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย วิทยาลัยไม่อนุญาตให้นักศึกษาเข้าห้องเรียน และข้อ หก ผู้ที่มาติดต่อวิทยาลัย ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มาตรการในการจัดการเรียนการสอน วิทยาลัยมีกำหนดการจัดการเรียนการสอน โดยจะเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามปกติ โดยมีการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ร่วมกับการใช้ระบบออนไลน์ดังนี้ นักศึกษาที่มีเลขที่เป็นเลขคี่จะให้มาเรียนในวันตามปฏิทินที่เป็นเลขคี่ นักศึกษาที่มีเลขที่เป็นเลขคู่ จะให้มาเรียนในวันตามปฏิทินที่เป็นเลขคู่ เช่น เลขที่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ให้มาเรียนในวันที่ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า เป็นต้น หากนักศึกษามีไม่ถึง ยี่สิบ คนต่อห้องเรียน วิทยาลัยอาจจะจัดให้นักศึกษาได้เรียนที่วิทยาลัย เพื่อเป็นการรักษาความปลอดภัยทางสุขภาพของนักศึกษา ในการจัดจำนวนนักศึกษาในการเรียนแต่ละวัน จึงขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง ให้ช่วยดูตารางการเรียนของนักศึกษา ให้นักศึกษามาให้ตรงวันที่ต้องเรียน และให้สวมใส่หน้ากากอนามัย พกเจล และวิทยาลัยไม่อนุญาตให้นักศึกษาที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเข้าห้องเรียนโดยเด็ดขาด มาตรการในการจัดช่วงระยะเวลาในการรับประทานอาหาร วิทยาลัยจะจัดเวลาให้เหลื่อมกัน เพื่อที่จะให้นักศึกษาเข้าไปใช้บริการโรงอาหารได้จำกัดจำนวน ซึ่งในกรณีนี้จะมีนักศึกษามาเรียนปกติกับอีกจำนวนหนึ่งที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน เป็นลักษณะของการสลับกันมาเรียน การมาเรียนในลักษณะนี้จะช่วยลดความหนาแน่นของจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาวิทยาลัยน้อยลง ทำให้สามารถบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สำหรับการใช้บริการโรงอาหารของวิทยาลัยนั้น ในการรับประทานอาหาร นักศึกษาจะต้องเว้นระยะห่างกัน โดยวิทยาลัยจะจัดโต๊ะให้นั่งโต๊ะละหนึ่งคน โรงอาหารจะเพิ่มเวลาในการทำความสะอาดมากขึ้น และให้ผู้ประกอบและให้ผู้ประกอบการร้านอาหารสวมถุงมือ สวมหน้ากากอนามัย ใส่หมวกคลุมผม และหมั่นทำความสะอาดร้านค้า เมื่อพบเจอปัญหาสามารถแจ้งข่าวสาร หรือแจ้งไปยังผู้รับผิดชอบเพื่อแก้ไขปัญหาต่อไปได้ แนวทางที่สอง ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาด ยังคงมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น รัฐบาลไม่อนุญาตให้วิทยาลัยจัดการเรียนการสอนที่สถานที่ได้ ระบบการเรียนออนไลน์จึงมีความจำเป็นและมีความสำคัญ ซึ่งเป็นวิธีการเรียนแบบใหม่ นำเทคโนโลยีที่จำเป็นเข้ามาใช้ในวิทยาลัย ในการจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์นั้น เป็นแนวทางที่มีความจำเป็นมาก ในช่วงแรกอาจพบปัญหา อุปสรรค วิทยาลัยจะดำเนินการให้มีทีมแก้ปัญหา เพื่อใช้ในการประสานงาน ติดต่อช่วยเหลือผู้ปกครอง และนักศึกษาที่มีปัญหา ไม่มีอุปกรณ์ หรือสามารถพูดคุย แจ้งปัญหาอุปสรรคต่ออาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อที่ท่านจะได้แจ้งต่อผู้ผู้บริหารได้รับทราบ และดำเนินการแก้ไขต่อไป การใช้ระบบออนไลน์ วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีราชาใช้ Google Classroom เป็นห้องเรียนหลัก ในขณะเดียวกันก็ใช้โปรแกรมที่จะสามารถติดต่อกับนักศึกษาด้วย เช่น การใช้อีเมล ไลน์ YouTube หรือ Facebook ซึ่งเราจะจัดให้มีการอบรมสำหรับนักศึกษาอีกครั้ง แน่นอนว่าการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ในช่วงแรกอาจมีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้าง เพราะทั้งอาจารย์และนักศึกษาต่างต้องปรับตัว และเลือกใช้โปรแกรมการเรียนการสอนให้เหมาะสม ทั้งนี้ทั้งนั้น วิทยาลัยเตรียมความพร้อมของคณาจารย์ โดยการจัดฝึกอบรม โปรแกรม Google Classroom Google Meet Google Form และโปรแกรมอื่นๆ ในการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียน แต่ที่สำคัญคงจะต้องฝากผู้ปกครอง เป็นกำลังใจให้กับบุตรหลานของเรา และเชื่อมั่นว่าพวกเขาสามารถทำได้ ถึงแม้ว่าการเรียนการสอนของเราจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม แต่เราก็ต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และวิกฤตการณ์ครั้งนี้จะเป็นโอกาสให้ทั้งสถานศึกษา อาจารย์และนักศึกษาได้ปรับตัวในการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งเรายังหวังว่าวิกฤตการณ์นี้จะดีขึ้นและไม่นานเราสามารถจะเข้ามาเรียนในวิทยาลัยพร้อมๆกันได้ วิทยาลัยมีกำหนดการที่จะแจกเงินอุดหนุนสำหรับนักศึกษาระดับชั้นปวช ในวันรับเงินอุดหนุน นักศึกษาจะต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชนของผู้ปกครองสองฉบับ นักศึกษาสองฉบับ พร้อมเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง และมาในวันตามตารางที่วิทยาลัยกำหนดดังนี้ ปวช หนึ่ง ภาคบ่าย เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปวช สอง และ ปวช สาม ภาคบ่าย สิบสองจุดสามศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปวช หนึ่ง สาขาพาณิชยกรรม ภาคเช้า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปวช หนึ่ง สาขาช่างอุตสาหกรรม ภาคเช้า สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปวช สอง พาณิชยกรรม ภาคเช้า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปวช สอง สาขาช่างอุตสาหกรรม ภาคเช้า สิบสองจุดสามศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปวช สาม สาขาพาณิชยกรรม ภาคเช้า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปวช สาม สาขาช่างอุตสาหกรรม ภาคเช้า สิบสองจุดสามศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับนักศึกษาระดับปวส สามารถมาซื้อเสื้อผ้าได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ส่วนหนังสือให้มาซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเป็นต้นไป โดยการเข้าซื้อ โดยการเข้าซื้อสินค้าและการรับอุดหนุน ขอให้นักศึกษาและผู้ปกครองสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา วิทยาลัยจะดำเนินงานด้านสารสนเทศ โดยกำหนดให้สร้างกลุ่มไลน์สำหรับนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อรองรับปัญหาของผู้ปกครองและนักศึกษา หากท่านมีความสงสัย กังวลใดๆ สามารถสอบถามทีมอาจารย์งานสารสนเทศในกลุ่มไลน์ได้ทันทีตาม คิว อาร์ Code นี้ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ดิฉัน ผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากรทุกคนมีความเข้าใจถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นและตระหนักในความปลอดภัยของทุกคน ขอให้ทุกคนคลายความกังวลเมื่อเปิดภาคเรียน และพวกเราทุกคนจะดูแลนักศึกษาให้เสมือนดูแลบุตรหลาน วิทยาลัยจะพยายามหาแนวทางในการดูแลนักศึกษา ทั้งเรื่องการจัดการเรียนการสอน ความปลอดภัยของนักศึกษา เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุด หากผู้ปกครองท่านใดมีข้อเสนอแนะ สามารถแจ้งวิทยาลัยได้ ทุกคนพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะที่มีประโยชน์ และนำมาปรับใช้ในการทำงาน เพื่อให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตในรั้วฟ้าขาว ดิฉันขอแสดงความห่วงใยและต้องขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งอาจารย์ บุคลากร ผู้ปกครอง และนักศึกษาทุกคน และให้เชื่อมั่นว่าพวกเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ และอีกไม่นานเราจะกลับมาดำเนินชีวิตอย่างปกติอีกครั้ง ขอบคุณค่ะ